I'm on the next level, yeah.
มากเฮ้ยเชี่ยโอ้ย กูตกใจสัตว์ สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง หนึ่งพันวันนะครับ มันก็ผ่านมานานมากๆแล้วนะครับแต่ว่าผมอยากจะบอกกับทุกคนตรงๆว่าผมไม่เคยดู เอ็ม วี เลยสักเพลงของ aespa นะครับรู้แหละว่ากระแสค่อนข้างแรงมากในการมาครั้งนี้นะครับเพลงแรก Black Mamba นี่คือก็จะครบปีแล้วด้วยนะผมก็ยังไม่ได้ดูเลยแล้วก็เพลงล่าสุดเนี่ยนะครับผม Next Level ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เป็นกระแสมากๆจนผมไปเจอโพสต์โพสต์นี้ครับทุกคนของเพจผมเกิดมาเป็นติ่งเขาบอกว่าได้ข่าวนี้แล้วขำเพลง Next Level ของ aespa เนี่ยถูกแบนทุกคนจากสถาบันการศึกษาไม่ให้เปิดเพลงนี้ในช่วงสอบเข้ามหาวิทยาลัยของเกาหลีเหตุผลเพราะว่าเมโลดี้และท่อนฮุกเนี่ยมันหลอนประสาทมากเกินไปจนทำให้นักเรียนเนี่ยลืมในสิ่งที่เรียนมาหมด แล้วนี่คือเรื่องจริงนะทุกคนที่เกิดขึ้นที่เกาหลีนะครับก่อนหน้านี้ก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วเมื่อสิบสองปีก่อนก็คือเพลง Ring Ding Dong ของ Chinese เพลง Next Level เนี่ยผมเคยฟังผ่านๆมาแล้วนะครับไม่ได้ฟังแบบใส่ใจมากนักเพราะว่าท่องไปกับตัวเองว่าเดี๋ยวเราจะมาเรียนก็เลยพยายามจะแบบไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจมากเพราะนั้นถือว่านี้ก็เป็นครั้งแรกของการที่เราจะมาดูแล้วเราก็จะมา react กันแล้วผมก็เพิ่งรู้ด้วยว่าเขาอยู่ค่าย เอส เอ็ม เพิ่งรู้ก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่ได้รู้จักวงนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกับผมนะเพราะผมยังไม่รู้เลยว่า member ทั้งสี่คนนี้ชื่ออะไรแต่รู้ว่าสองคนนี้หน้าเหมือนกันมากแล้วก็สวย aespa เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของค่าย เอส เอ็ม Entertainment โดยค่ายต้นสังกัดเนี่ยได้ประกาศว่า aespa เตรียมเดบิวต์โดยนับวันเปิดตัวในรอบ สี่ ปีหลังจาก เอ็น ซี ที อ่าอ๋อก็คือ เอส เอ็ม ไม่ได้เดบิวต์ศิลปินใหม่มา สี่ ปีแล้วเหรอ สมาชิกคนแรกนะครับของ aespa ชื่อว่า winter คิมมิน คิมมินจองเป็นนักร้องแล้วก็นักเต้นเกิดปี สองพันหนึ่ง ก็ห่างกันไม่มากก็ห่างกันไม่มากคนที่สองนะครับชื่อว่า karina เกิดปี สองพัน เป็นนักร้องนักเต้นแล้วก็เป็นแรปเปอร์ด้วยคนนี้สวยนะ taste นี้เลยหรือเปล่า taste เราอะหนิงหนิงมีชื่อภาษาจีนด้วยเหรอแปลว่าเขาเป็นคนจีนเหรอชื่อภาษาเกาหลีหนิงหนิงยี่หนิงยี่ โอ้เอาอ่านยากจังส่วนชื่อภาษาจีนก็หนิงยี่ชูอ๋อเกาหลีก็น่าจะออกชูอย่างนี้ป่ะชูเกิดปี สองพันสองนะเป็นนักเต้นแล้วก็นักร้องโปสเตอร์สวยยังไงถ้าบอกว่าสี่คนนี้ปล่อยเพลงแรกออกมาเดบิวต์เพลงจินนี่จ๋าผมก็เชื่อนะ แม่ง <laughs> คอนเซปต์อะไรมันก็ใช่อะหรือว่าจินนี่จ๋าสองพันแปดสิบราตรีได้ reference มาจากอันนี้หรือเปล่ามันมีความคล้ายกันอยู่นะสมาชิกคนสุดท้ายชื่อ โอ้อ่านยังไงวะจิเซลอ่ะจิเซลชื่อจริงชื่ออายุชินากะอาริอ๋อเป็นคนญี่ปุ่นเหรออายุ ยี่สิบ ปี โดดเด่นด้านการแรปพูดได้สามภาษาอย่างคล่องแคล่วนั่นคือภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีแล้วก็ภาษาอังกฤษอุ๊ยมุมข้างคือดีเด้อเนี่ยโอเคทำความรู้จักกันแล้วเรียบร้อยถามว่าจำชื่อได้ไหม เดี๋ยวเราไปจำชื่อพวกเขาใน เอ็ม วี กัน มาดูซิว่ามันจะติดหูขนาดไหน อุ้ย โอ้โหโอปาด งามแถววะ อุ้ย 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 ผมได้เมนแล้วแหละ <laughs> อุ้ย สวยนะเนี่ย ชื่ออะไรนะ โอ๊ย ทุกคนต้องช่วยผมแล้วแหละ อุ้ย สวยมาก
I'm on the next level.
อุ้ย
Yeah.
ชิจ้า
룰을 지켜 내 손을 놓지 마라.
อู้
결속은
อุ้ย สวยมาก
광 야로 걸어가.
อุ้ย อ๋อ นี่คนนี้คน คนนี้คนญี่ปุ่นน่ะ จำได้
위협에 맞서
น่าจำ
제껴라 제껴라 제껴라.
โอ้โห โอ้ย
ยังมันยังมันนั่นเอง
เอ้ย สวยมาก อุ้ย บ้า โอ้ย สาวจีน หนิงหนิงเนี่ย ชื่อนี้จำง่ายสุดละ อุ้ย มีความคล้ายๆน้องมินนี่นะ เนี่ย มุมข้างๆ มุมเนี้ยผมแดงเหมือนคล้ายๆเลย คล้ายๆน้องมินนี่เลย สวยเหมือนเดิม เคยเห็นอยู่แค่นี้แหละ แล้วก็ปิด <laughs> โอ้ย ใช้ ไอ้ขา robot ด้วย ก็จำชื่อไม่ได้ละ อุ้ย สวย stage ก็สวย กราฟิกก็สวย โอ้โอ้ ดอกกุหลาบ เยี่ยว อุ้ย สวยมาก โอ้ย อยากจำชื่อได้ยัง อุ้ย เลือกไม่ได้เลย เลือกไม่ได้เลยวะ อุ้ย ความ drop อะ ตุ่ม ฮะ ท่อน drop เหรอ แบบ มันเพลงเดียวกันกับ Next Level อยู่ไหมเนี่ย Beat Drop อีกเพลงหนึ่งแล้วเหรอ โอ้ เฮ้ย โอ้ปะโอ้ โอ้ปาด อุ้ย สวยมาก สวยมาก เลือก เลือกไม่ได้ รักทุกคนได้ไหมอุ้ย โอ้หวาด โอ้โอ้ ผมสั้นก็ดี โอ้ย ความทำเป็นตัวการ์ตูนน่ะเนาะ เธอโปรโมทเกมหรือเปล่า เป็นสปอนเซอร์เกมหรือเปล่าเพลงเนี้ย มัน มันไม่ใช่ Next Level เพลงเดียวแล้วเนี่ย มันมีความแบบ สองสามเพลงอยู่ในเพลงเดียวแล้วเนี่ย กลับมาแล้ว ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยเท่ อุ้ย หา robot นี่มันดีจริงๆอุ้ยอุ้ยสวยมาก
난 궁금해 미치겠어.
โอ้ยตาย
Story. I'm on the next
อ้าวไม่มี
level. 저 너머의 문을
ผมชอบสำเนียงคำว่า level เขามากเลย
level 널
I'm on the next level นะ
Next
บางคนฟังแล้วจะเป็น I'm on the next
너머에 달 때까지 next
โอ้ย
level. Check it
มีความอวตารนะ อวตาร อวตารหน่อย โอ้ย มาแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยเท่ อู้ อุ้ยมุมกล้องอันนี้เท่มาก ที่จับหน้าหนิงๆอยู่แล้วมันทะลุออกมาอีกหน้า What โอ้ยเท่ โอ้ตายแพ้แพ้ ความสว่างอะไรแบบนี้ โอ้ตาย โอ้ยสวยจังอะ โอ้ตาย โอเคเขาตกเราสำเร็จทุกคน <laughs> บ้าบอ ผมเห็นอีกอันหนึ่งอะผมรู้สึกว่ามันดีมากเนี่ย next level ของสตูดิโอที่เขาทำไว้ มันเป็นอะไรที่น่าดูมาก เราจะเห็นลายเต้นล้วนๆ ไปกัน อุ้ย บ้า บ้า
I'm on the next level, yeah. 절대적 룰을
ก็เต้นไม่ได้แบบว่าแข็งกึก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 แบบล็อกล็อกมากนะ ก็จะมีความแบบว่า ค่าย เอส เอ็ม อ่ะ ก็จะมีแบบความแข็งแรงของ beat แต่ท่าเต้นไม่ได้แบบแข็งแรงเหมือน beat อ่ะ ก็จะมีความแบบนุ่มนวลแล้วก็เซ็กซี่อะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดอ่ะลองเป็นแบบ เจ วาย พี วาย จี เดี๋ยวมันจะแบบปัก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  โอ้ย อุ๊ย เจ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 เอาเพิ่งเห็น โอ้ยตาย โอ้ ความมีไอ้ คล้องๆอยู่กับโปรงของ คนเนี้ย มันให้ความรู้สึกเหมือนใส่กางเกงลายลายงูเกล็ดงูเหมือนกันนะ โอ้ยสวย โอ้ หน้าเหมือนกันมากอ่ะ โอ้เลือกไม่ได้เลยอะ ต้องเลือกเหรอ ไม่เลือกได้ไหม โอ้ย เนี่ยอ่ะ มันก็ไม่ได้ โอ้โอ้ย โอ้ช็อกทุกทีเลยเวลาเปลี่ยนท่อนเนี้ยแล้วไฟมันแบบดีด้วย สตูดิโอเขาจัดแบบ เหมือนเอารถตำรวจหรือรถดับเพลิงมาเปิดไฟตลอดเวลา โอ้ย Beat Drop มาอีกแล้วอีกเพลงหนึ่ง เยอะอ่ะฮะ วู้ฮู้โอ้ยโอ้ย โอ้ย ดี อู้ โอ้ยตาย ความผมครึ่งครึ่งสีครึ่งหัว
중심을 잃고 목소리도 잃고 비난받고 사람들과 멀어지는 착각 속에 naevis 우리 아이 아이들을 불러봐. aespa의 next level pulse를 열어봐. 이건 real world 깨 어났어.
โอ้ ไอ
What's the name?
โอ้โหคนจัดไฟดีมาก ทำเป็นคาถาแยกเงาพันล่างเลยเมื่อกี้นี่มาแล้ว อารมณ์ให้แบบมีแดนเซอร์อยู่ข้างหลัง ดีจัดไอ้เหี้ย เก่งมากอะสตูเนี้ย
난 궁금해 미치겠 어. 이 다음에 펼칠 story. I'm on the next
วู้ ฮ่า
level. 저 너머의 문 을 열어 next level.
โอ้ยตายเลือกไม่ได้
널 결국엔 내가 부셔 next level.
โอ้
코스모에 닿을 때 까지 next
ความแบบค่อยๆรูปแบบ อืม
level.
โอ้
Check it out, check it out, check it out. I'm on the next
อุ้ยชอบจังเลยท่านี้
level. 더 강해 져 자유 롭게 next
I'm on the next level
level. 난
ชอบสำเนียง
내가 아냐
คำว่า level ของเขาอะ
level.
ไม่ใช่ level นะเป็น level
나를 느껴 next level. Check it out, check it out, check it out.
เวรุ่น <laughs> next level โอ้ยสวยมากใครช่างคิดการโพสท่าจบแบบนี้ดี มาขนาดนี้ Black Mamba จะไม่มาแล้วก็ไม่ได้ป่ะ Black Mamba ผมไม่เคยดูและไม่เคยฟังเลย อุ๊ยว้าป้า โอ้ความอวตาร ความสองพันสิบสาม แปดสิบลาตี โอ้ยโอ้ยดี อุ้ยสวยมาก
I'm addicted. 끊임없이 말을 걸어주는 나의 aespa. 이런 교감 너의 존재 날 다른 차원으로 이끌었 지.
aespa อุ้ ย
난 세상 중심 in the place.
กราฟิกดีมาก
내 모든 액션 어린 너의 힘을 키워. 넌 언젠가부터 생각 너의 끝까지 보여. 더 이상 못 참겠어. 너의 유혹에 삼킨 건 Black Mamba.
โอ้ มามบ้า มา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 บ้า โอ้ยเหี้ยขนลุกเลยฉากฉากไอเปลี่ยนฉากเมื่อกี้ สะบัดผมแล้วเปลี่ยนเฟรมภาพแบบ ซ้อนอีกซีนหนึ่งเข้ามา แล้วการจัดไฟแบบ ตามจังหวะท่าเต้นน่ะไอ้เหี้ยขนลุกโอ้ยงู โอ้ถ้าเอาเพลงนี้ไปแบบ edit remix เป็นเวอร์ชันของ วาย จี มันจะแบบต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 บโอนมันจะมันโอ้ยโอ้ยไฟดีอุ้ยสวยมากเลยอะโอ้ตายอ๋อก่อนคนนี้คือคนที่ย้อมผมครึ่งหัวใช่ไหมในเพลง Next Level อะโอ้ยตายหนึ่งหนึ่งสว่างมากเฮ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ยกูต้องใจสัตว์อุ้ยโอ้ยสวยสวยมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ทายาทอสูรบ่ะโอ้อู้อู้อู้โอ้ความเสื้อสีสะท้อนแสงเออนี่ไงกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเสื้อสีสะท้อนแสงมามันต้องมีไฟโอ้ยคนนี้สวยมากเลยหรือเธอจะตกเราอ๋อคนนี้ก็อ๋อเลือกไม่ได้อ๋ออ๋อพยายามจะทำเป็นไอคอนขึ้นมาใช่ไหมเป็นแบบมาสคอตขึ้นมาที่เป็นตัวการ์ตูนมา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 บ้าโอ้ยดีจัดเธอ เอ็ม วี เพลงนี้ลงทุนกี่ล้านโอ้ยสวยมากโอ้ยกราฟิกดีไอ้เหี้ยอ๋ออ๋ออ๋ออะไรอ๋ออะไรวะเนี่ยกำลังจะแปลงร่างและทายาทอสูรแล้วหนึ่งอ่ะตรวจพบอ๋อดู เอ็ม วี ไม่รู้เรื่องเลยพี่น้องสวยเกินบาสฟอนต์ก็เท่อ๋อยังไม่จบมีอะไรอีกอะอะไรอะ Easter egg เหรอยังไม่บอกให้เลือกนะเมนนะเลือกไม่ได้จำชื่อไม่ได้เลยแต่จำหน้าได้สวยจัดถ้าเธอจะเข้ามาเธอจะไปอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวขอนึกก่อนแต่อันดับหนึ่งก็ไม่มีใครมาโค่นล้มได้แล้วก็คือลิซ่าเนาะหลายๆคนที่ไม่ได้รู้จักก็มารู้จักไปพร้อมๆกับผมแล้วไปเข้าด้วยกันบ้านนี้ชื่อบ้านอะไรครับเอามามาขายหน่อยครับว่าบ้านนี้ดียังไงนะนะและชื่อบ้านว่าอะไรนอกจากที่ผมจะเข้าไปแล้วผมเรียกลูกค้าให้แล้วด้วยเผื่อจะมีคนแบบเข้าไปพร้อมๆกับผมไปพร้อมๆกัน ไปฟังกันเยอะนะครับผมน้องใหม่อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นน้องใหม่อยู่นะครับที่เพิ่งเดบิวต์มาเมื่อปลายปีที่แล้ววง aespa ไปฟังกันเยอะนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูกันมาจนจบนะฮะอย่าลืมนะครับเจ้าของบ้านมาโปรโมทลูกสาวหน่อยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ